สวัสดีครับ วันนี้จะบอกว่า ตื่นสาย แต่ว่าก็จะมา เทรลนะครับ มาเดินเทรล อย่าบอกว่าวิ่งเทรลเลยวันนี้เพราะว่า ไม่น่าจะไหวละ พอดูแล้ว คือกลับบ้านปีใหม่นี่คือแบบไม่ได้วิ่งมา ไม่ได้ซ้อมวิ่งมาประมาณเกือบ อาทิตย์นึงแล้วเนาะกลับบ้านแล้วก็แบบอยู่บ้านก็กินแต่อะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มาที่ห้วยตึงเฒ่านะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ขุนช่างเคี่ยนกันนะครับ วันนี้มาจอดรถตรงที่ฟาร์มแกะ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไปนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะถึงข้างบนกันกี่โมงนะครับ อันนี้วิ่งมาจากที่จอดรถเนาะ น่าจะประมาณ 400 เมตรแล้ว ก็จะมาถึงตรงด่านตรวจนะครับห้วยตึงเฒ่า นี่นะ จริงๆมี2ทางเนาะ ทางที่เข้าป่ากับทางที่เป็นถนนนะครับ ตรงนี้ อันนี้นะ ทางที่เป็นถนนขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นทางนี้เพราะว่า ง่ายสุด ไปครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ทางไม่ชันเลยทางง่ายมาก <laughs> ไม่รู้วันนี้จะขึ้นไปถึงกี่โมงนะ ตั้งไว้สัก2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำก่อน ก็จะเป็นทางดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะถึงตรงทางขึ้น นี่นะ มีคนมาก่อนหน้าเราด้วย น่าจะมาก่อนแหละ เพราะว่าเขาตื่นเช้านะ <laughs> โห ถ้า รถยนต์ที่ขึ้นมานี่ น่าจะเป็นรถชาวบ้านนะครับ เส้นนี้ ไม่เหนื่อยเลย ฟังจากเสียงวันนี้แบบไม่เหนื่อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าผ่านตรงนี้ไปจะเป็น คล้ายๆกับ ประตูนะครับ เป็นลูกกรงเหล็กเนี่ยก็เดินขึ้นไปเลย ยาวๆ อันนี้ก็ ฟังจากเสียงคือไม่เหนื่อยเลย 2 กิโลแรกที่เดินมาจากที่จอดรถนะ ก็ จริงๆตอนนี้ประมาณ เกือบ น่าจะประมาณเกือบ กี่โมงเนี่ย ตอนนี้ประมาณ2 โมงแล้ว ก็ ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก แล้วก็มาช่วงหน้าหนาวก็เดินสบายหน่อยเพราะว่าทางไม่เละนะ คือบอกว่าไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าทางมันจะเป็นทางขึ้นทางชันขึ้นมาตลอดนะครับ สบายสบายมาก คือไปตามเส้นทางหลักนะ ดูง่ายไม่น่าจะหลงนะครับ อันนี้ประมาณ2 กิโลก็ มันจะมีแยก หนึ่งแล้ว แต่อันนี้เป็นแยกมาจากทางซ้ายมือเนาะ น่าจะขึ้นมาจากทางที่เป็น ทางที่มาจากตรงป่าเนาะ เป็นทางเดินในป่า แต่นี้เรามาถนนนะครับ มีทางแยกตรงนี้ แต่เรา เดินต่อไป เดินต่อไป <laughs> ตามทาง ไม่เหนื่อยเลยสำหรับการมาลองเดินเทรลครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้ซ้อมวิ่งมาประมาณ1 อาทิตย์ <laughs> ไปครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็3 กิโลแล้วครับ 3 กิโล ที่ง่ายๆมากเลยนะครับ ก็ตรงไปตามทางก่อนเนาะ อันนี้มันจะมีแยกอยู่ ซ้ายมือนะครับ เราไปทาง ขวาไปนะ จริงๆทางมันก็คงไปถึงกันเนาะ แต่เดี๋ยววันหลังมาลองเส้นอื่นบ้าง แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์ทางนะครับ คือตอนนี้แบบ อากาศดีมาก คือไม่รีบละ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เพราะว่าจริงๆมันเหมือนมาเดินเที่ยวมากกว่าเนาะ ถ้าจะไปแข่งวิ่งเทรลอะไรอย่างนั้นก็ต้องทำเวลาหน่อย แต่ว่าวันนี้แบบ อ่ะ มาลองดูก่อน เดินเล่นๆ สบายๆ วิ่งเหยาะๆบ้าง ดูว่า จะประมาณ 10 โลเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้แค่ 3 กิโลก็ล่อไปจะ 40 นาทีแล้วนะ อันนี้คือเดินเฉยๆมากเลยนะ ไปครับ ไปดูกันต่อ โอ้ยวิวสวยมากเลย อันนี้มีทางแยกขึ้นไปทางนี้ด้วย เราไปขวาอย่างเดียว เราไปทางหลัก พยายามไปทางหลักไว้แล้วกันเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีมาก ดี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  ก็จะมีน้ำไหลมาจากเขาด้วยนะ นี้ทางก็ มีคอนกรีตด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะผ่านเข้าไป อันนี้เป็นสวนของชาวบ้านนะ ต้นอะไรอ่ะ ใครรู้เม้นบอกเลยนะว่าเขาปลูกอะไร เราไม่รู้จริงๆ คือกินแต่กินผลไม้อย่างเดียวไม่รู้ว่าต้นมันเป็นยังไงนะ อ๋อบรรยากาศดีมาก อุณหภูมิตอนเช้าๆวันนี้แค่ประมาณ 14-15 องศาเองนะ แต่แดดแรงอยู่ แดดเปรี้ยงเลย เร่งหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะขึ้นไปถึงสายนะครับ เกือบ4 โลแล้ว ก็ ไม่เหนื่อย เพราะไม่ได้วิ่งเยอะ ไม่เหนื่อยมาก กำลังสบายๆนะครับ อากาศดีจังเลย นี่นะ ทางแยกนะครับ 2 ทาง ทางนี้ไปสวนพฤกษศาสตร์เนาะ แล้วก็เราตรงต่อไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ขวาไปสวนพฤกษศาสตร์นะ ขวามือของเรานะ มีต้นไม้ใหญ่ๆ แต่เราก็ชิดซ้ายไปต่อนะครับ ขึ้นบ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ ขุนช่างเคี่ยนนะครับ ที่เราจะขึ้นไปวันนี้ ขึ้นตรงไปต่อเลย ครึ่งทางได้แล้วนะ ระหว่างทางเดินนี้ก็มาถึงก็จะมีแปลงไร่ชาวบ้านนะ อยู่เป็นระยะระยะนะครับ อยู่ในช่วงหุบเขานะครับ อันนี้ประมาณกิโลที่5กว่าๆเนาะ ประมาณ 5.4 นะ มันก็จะมีทางแยก2ทางอีกแล้ว แต่ว่าดูง่ายมากเลยถ้าเป็นทางขึ้นชาวบ้านเขาก็จะแบบดูเป็นทางเล็กๆนะ แต่เราไปทางหลักนี่ชิดซ้ายไป เป็นทางกว้างกว่าหน่อย ขึ้นขุนช้างเคี่ยนกันนะครับ มาก็จะครึ่งทางกันแล้ว อีกนิดเดียวจะได้ขึ้นไปกินกาแฟข้างบนแล้ว ตั้งใจมากินกาแฟ แต่สงสัยต้องกินข้าวด้วยแล้ว เพราะเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเลย ไปกันต่อครับ มา 6 กิโลแล้ว <laughs> วันนี้ไม่เหนื่อยเลย 6 กิโลไม่เหนื่อยเลย <sighs> ถ้าวิ่งทางปกตินี่คงถึงไปนานแล้วเนาะ แต่อากาศวันนี้ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ จริงๆเกือบ จะ9โมงจะ9โมงกว่าแล้วเนี่ย อากาศยังแบบ อากาศสบายมาก คือ ลมเย็นมาก มีลมพัดออกมาด้วย คือจากที่แบบร้อนๆก็ เดินไปก็ค่อนข้างสบายตัวเลยแหละทีเนี้ย <sighs> ไป อีกนิดเดียวจะถึงละ ช่วงหน้าหนาวนี่น่าจะเดินสบายสุดแล้วนะผมว่านะ เพราะว่าเคยดูรีวิวแบบบางพี่ๆมากันนี่คือแบบ ฝนตกนะแล้วก็คือแฉะมากอะไรอย่างเงี้ยเลอะเทอะเลยงั้นเราก็ไม่ชอบความเฉอะแฉะด้วยแต่เห็นน้ำตกแล้วสวยมากเลยระหว่างทางที่ขึ้นมาก็จะมีแบบน้ำตกเล็กๆมีน้ำไหลผ่านเส้นทางบ้างประปรายนะครับ น่าจะเย็น สบายเลยทีเดียว ครับ ใกล้ละอีกนิดเดียวจะได้กินกาแฟข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินกาแฟข้างบนกันเดินอีกหน่อยนึงไม่ไกลไม่ไกล โอ้ยถึงสักทีนะครับ ถึงสักทีนะครับ เรียกว่าการเดินขึ้น ขุนช่างเคี่ยนนะครับครั้งแรกการเดินเทรลครั้งแรกเนี่ย ก็ทำลายสถิตินะครับการขึ้น ขุนช่างเคี่ยนนะครับจากห้วยตึงเฒ่าเนี่ยใช้เวลา2ชั่วโมง22นาทีในระยะทาง10กิโลเมตรสถิติ เรียกว่าทำลายทุกสถิติ <laughs> เหนื่อยมากเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ไปกินกาแฟกันดีกว่านะครับ หิวมาก กินกาแฟก่อน ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวจะลงสัก บ่ายโมงเนาะเดี๋ยวไปดูนางพญาเสือโคร่งว่าบานหรือยัง ทำแล้ว เมียวเมียวเมียว อาทิตย์นี้ขึ้นมาวันที่7นะเสาร์ที่7ดอกเริ่มตูมแล้ว กลางๆเดือนน่าจะเริ่มบานแล้ว นี่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะว่า ติดงานนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาขึ้นมาดูอีกทีหนึ่ง ตูมแล้ว นี่ก็ถึงร้านชงวาแล้ว นะครับเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อน มาแล้ว นี่วันที่7นะครับก็เริ่มบานแล้ว สงสัยอาทิตย์หน้าต้องขึ้นมาอีกรอบนึงเพราะว่ายังบานไม่เต็มที่นะครับแต่ก็มีบานบ้างแหละต้นสองต้น เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอาทิตย์หน้าน่าจะต้องขึ้นมาแต่อาทิตย์หน้าไปอบรมมาดิ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูซิว่า เขาจะบานเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ ที่ตั้งใจขึ้นมาดูก่อนว่ามันจะบานไหมก็เริ่มบานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เต็มต้นเนาะ เริ่มบานบ้างแหละคาดว่า อีก2 อาทิตย์น่าจะบานเยอะกว่านี้เนาะ อันนี้ เต็มเลย แต่ก็ยังไม่บาน ยังบานไม่เยอะนะครับยังบานแบบ กระจัดกระจายอยู่ อันนี้ก็ มาถึงที่สถานีวิจัยนะก็จะมาแวะดูนะครับว่า ต้นเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในหมู่บ้านเนี่ยก็บานอยู่ประมาณสัก 2-3 ต้นนะแต่ก็ยังบานไม่เต็มต้นแต่ที่ศูนย์วิจัยเนี่ยมี นางพญาเสือโคร่งเยอะแต่คาดว่าคงจะยังไม่บานน่าจะประมาณไปปลายเดือนนะครับจะได้บานเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างว่าเป็นยังไงบ้าง ยิ่งกว่าในหมู่บ้านอีก เรียกว่ายังไม่บานเลยสักต้นนะครับแม่ ไม่มีดอกออกมาเลย เดี๋ยวลงไปดูว่าบานยัง จะบอกว่าตอนนี้ก็ภารกิจเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วกินกาแฟแล้วไปดูดอกซากุระแล้วนะครับนางพญาเสือโคร่งแล้วก็เดี๋ยวจะดาวฮิลลงกลับแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูว่าขากลับน่าจะเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นทางชันและลงอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะได้เวลาเท่าไหร่กันว่าจะหมดแรงหรือยังอ่ะไปเลยครับเริ่มจากจุดนี้นะ ขาลงง่ายมาก จะว่าง่ายไหมขาลงคือไม่ต้องเดินขึ้นไม่ต้องคานขึ้นแบบขาตอนขึ้นมาไงตอนมานี่คือคานขึ้นตอนลงนี่คือแบบ ดาวฮิลอย่างเดียวคือวิ่งอย่างเดียวก็แต่ก็ระวังล้มนะอันนี้มาถึงตรงแยกแล้ว แยกแรกอันนี้ก็จะไปไล่ สถานีวิจัยที่สูงก็จะมีไล่หลังไล่หน้าเนี่ยก็จะเป็นไร่ที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับก็จะมีต้นนางพญาเสือโคร่งเยอะคาดว่า ประมาณสักอาทิตย์หน้าอาทิตย์ สิ้นเดือนน่าจะเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวต้องกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูว่ามันจะบานเต็มต้นหรือยัง เดี๋ยววันนี้ ลงก่อน จริงๆทางลงก็ไม่ ง่ายกว่าตอนขึ้นนะผมว่านะ เพราะไม่ต้องปีนขึ้นมาแล้ว แล้วทางเส้นนี้ก็ค่อนข้าง ไม่น่าจะหลงอะเพราะมันเป็นทางถนนสังเกตง่ายๆเลยเป็นทางถนนที่เขาใช้สัญจรอยู่แล้ว แต่ก็เป็นดินนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้แบบแยกเนี่ยมันก็ดูรู้ว่าแยกไหนที่ควรจะเป็นเส้นถนนหลักอะนะ ก็คือเกาะถนนหลักมาอย่างเดียว ก็จะถึงหมู่บ้าน ง่ายมากง่ายมาก ลองมาดูกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ถึงที่หมายวันนี้ ขาลง 10 กิโลก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งนะ ก็เร็วกว่าเดิมชั่วโมงหนึ่งลงมันก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วแหละเนาะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าทางลงก็ผมว่าลงมันก็ลงลำบากนะ เพราะว่าต้องประคองแบบ ทรงตัวเยอะเหมือนกันเนาะเพราะมันวิ่งลงเร็วใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะตามมาดูดอกซากุระอีกไป คอยดูว่าจะบานหรือยังบานเยอะกว่านี้จริงๆบานแล้วแต่ว่าบานน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะขึ้นทางเส้นวังบัวบานเดี๋ยวไปลองเส้นใหม่ดูนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีนะครับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่